คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ด จะย่อง คนนี้ คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้มาอยู่กับผมในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์กันอีกแล้วนะ เออ กับช่วงเย็นๆนะครับมาอ่ะมาดูกลุ่มกันหน่อยนะ นี่ ใส่ชุดพึ่งรอ <laughs> มาอุ้ยนี่นะครับ อ่ะ นี่รู้เลยนะว่าทำไมผมถึงมาอยู่หน้าเกมสาวถ้ำนะครับ เออ โอ้ อ่ะ นี่นะ กับ ไอ้จ้างมันเตอร์นะ แจ้งเข้ามานะครับผม อ่าสิบเจ็ด สิบห้าถึงสิบแปด สิบห้านะ มีวัวหนูพูดจิ๋วหมากับนกนะ แล้วก็นี่นะครับ <laughs> มันมีตัวห้อยมาก็คือสาวถ้ำนั่นเอง นะ อ่ะ มาแปลกๆแบบนี้ก็ต้องจัดมันหน่อยนี่นะ คนที่ไปเล่นมานะครับ เออ นะ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นกลุ่มที่ แจ้งแจ็คพอตไทม์แต่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน มันก็ต้องมีได้มีเสียนะ เออ ของอย่างนี้มันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว มาครับผม เดี๋ยวผมจะมาจัดสาวถ้ำ เพราะว่า เมื่อเช้าได้วัวนะ แต่ไปเสียที่ห้อง เอส เอ Gaming มา อ่ะเหลือหกสิบเจ็ดบาท ปั้นทุนเหลือนะ โอ้โห แต่ว่าเมื่อเช้าไป ห้อง เอส เอ มานะ เสียไปห้าร้อย กูก็เที่ยเลยดวง ใส่แดงออกน้ำเงิน ใส่น้ำเงินออกแดง โอ้ อะ เรามาลุ้นน้องสาวถ้ำกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง นะ ขอแบบกรุบกริบ ยังไงเพื่อน อุ๊ย ยังได้อยู่ อุ๊ย เหลือยี่สิบแปดบาทไอ้เหี้ย ขอร้อง ยี่สิบ อุ๊ย เหลือสิบสองบาท ไอ้สัส เอา ไอ้หน้าแดงมา อุ๊ย ยังรอดชีวิต อืม ตอนนี้ในกลุ่มก็นะ สมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ เกือบสี่ร้อยคนละ พรุ่งนี้นี่มีจัดกิจกรรมนะ เออ บอกเลยว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมแน่นอน แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรนะ อุ้ยยังไงเพื่อน ไอ้ชมพู อุ้ยไอ้เค อืม ขอฟรีขอฟรีสักรอบ ยังไงกูจะหมดอีกละ เหลือสี่สิบบาทอุ้ยยังได้อยู่ ยังไงเพื่อน สาวถ้ำนี่มันดีอย่างนะมันโบ๊ะบ้านะครับแต่ถ้ามันถ้ามันไม่ให้อ่ะบอกเลย สองร้อยสามร้อยนี่ไม่ถึงนาทีหมดได้เลยนะ <laughs> เพราะไม่จ่ายเลยไม่จ่ายสักบาท ยังไงเพื่อน เอ้ย <laughs> บรมร้อยแล้วกูเอ้ย ให้มันขึ้นร้อยสักทีสิวะ ยังไง อุ้ยขวาขวาขวา scatter เอ เค scatter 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 เอา มา โอ้เหลือยี่สิบสามบาทนะ อุ้ยมาดีว่ะทรงนี้ combo อุ้ยยังได้เคโอ้ เอาเรื่อง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้โอเคนะ ถึงถึงครั้งต่อไปจะว่าผมพอใจนะเพราะว่า นะผมพกทุนมาน้อยแล้วก็ มันไอ้นี่ไง มันไม่ขึ้นร้อยสักทีอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ยังไงเพื่อนโอ้ยเสียดาย เจมะ ไอ้แดง อุ้ยเคดอกนี้โอ้โห เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท บอกเลยนะไม่ธรรมดานะครับ แต่คนในกลุ่มนะบ่นอยู่นะคือ ซื้อแล้วมันไม่ได้นะครับส่วนมากผม ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อ นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามบาท เอาเอาเรื่องมา ต่อเลยแล้วกัน คือว่า ซื้อซื้ออะ อย่างเช่นซื้อเบ็ดแปดใช่ไหมมันโอ้ยไอ้สัส โอเคโอเคกูพูดโอ้เข้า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 จริงเออ เหมือนพูดจิ๋วเมื่อวานเลยนะทุกคนคือ เราเข้าฟรีใช่ไหม เสร็จปุ๊บมาหมุนอีกเข้าฟรีต่อเลยนะ เอาว่า คือไม่แนะนำให้ซื้อก็คือว่าอ่ะอย่างเช่นเบ็ดแปดเราซื้อสี่ร้อยอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่ถึงสี่ร้อยเนี่ย ยังไงก็ไม่คุ้มทุน แต่ถ้าเราไม่ซื้อเราปั่นเข้าเองอ่ะอะต่อให้มันเข้าห้าบาทสิบบาท เงี้ยเราเสียแปดไปอ่ะได้สิบบาทเราก็ได้กำไรสองบาทละ นะ แต่เกลือสูตรผมก็ <laughs> เจ็ดบาทนะ ได้ไปเมื่อวานน้องสาวทับยังไงเพื่อน เคมา อืม เอาดี อุ้ย บางที scatter ก็เป็นตัวเสือกได้เหมือนกันทุกคน เนาะ ยังไงเพื่อน เค พักพักอุ้ย เจอกูเค เอา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อ่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ดูดีมีอนาคต ต่อเลย เอาอีกหน่อยแล้วกันเนาะ อุ้ย เอาดิ จ่ายดีมาก เออ นี่อะไรนะครับ คือในช่วงแจ็คพอตนะ ตัวจ่ายมันดีนะ ผมคิดว่าลายมันลายมันดี แต่ว่ามันก็ ไม่ได้การันตีนะ มันจะแตกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน เออ เข้าฟรีมันอาจจะแบบ เกลือมากก็ได้ ฉะนั้นก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนั่นแหละครับ อุ้ยยังไงอุ้ย มาจัดไปเบ็ดสิบสอง อุ้ย โอเค พอรับได้อยู่ หลอก <laughs> พอเราได้ไง เราก็เลยอารมณ์ดี เออ ยังไงเพื่อน มามะ โอ้โห เริ่ม เริ่มไม่จ่ายแล้วนะ ยังไง เอาแล้ว อุ้ย คิ้ว คิ้ว อุ้ย โอ้ไอ้ม่วง ชมพู อุ้ย ยังได้ไอ้น้ำเงิน ชมพู อืม ยังไงครับ มา เคมา สวย คิวมา เอานะ เริ่มเงียบกริบแล้วนะ <laughs> ขอหน่อย ขอร้อง เจ <laughs> มันไม่โบบาร่า มันโบเดียวอ่ะ ทุกคน ยังไงเพื่อน มา เบ็ดยี่ ลองดูสักที เผื่อมันจะดีขึ้น อุ้ย ยังไงต่อ เนี่ยคือมันโบเดียวนะ มันไม่โบบ้านะ อุ้ยขอ scatter scatter ไอ้สัส ชอบ มา เข้าฟรี bet ยี่สิบ มาดิ ไป โอ้ อย่าเว้า ยังไง เออ ยังไง ยังได้อยู่เค ติปอุ้ยเจมะอุ้ยสวยครับ สิบได้ อุ้ยสิบเค ยังไงต่อเพื่อน ยังได้เจ พักพักโอ้โห อุ้ยไม่อย่างนั้น ขอหน่อย อีกสองที่มาอุ้ยได้ผักครับสิบสิบสิบเจเจ สวยเพื่อน เคสิบ ยังไงผัก แปดร้อยแปดบาท เอาเรื่องนะอือ เค หนึ่งพันหกบาท เนี่ยอ่ะ เห็นไหมครับถ้าเราซื้อ เบ็ดยี่สิบนี้ซื้อพันหนึ่งนะได้มาหนึ่งพันหกบาท ได้กำไรหกบาท โคตรโคตรไม่คุ้มนะผมคิดว่า ไหนจะความเสี่ยงเราที่เราซื้อไป มาเดี๋ยวลองเล่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ปัดเศษปัดเศษเขาบอก ปัดเศษ ยังไงเพื่อน เอ้ย อู้ เจไหมผักไหม อุ้ยยังได้ผักเจเจ จะไปเบสสี่สิบโอ้ยดอกนี้ เค โอ้ยเคลงนี่บอกเลยหวานเจี๊ยบ ยังไงเพื่อน โอ้เงียบ เค โอ้โห ยังไงครับสวยยังได้อยู่โอ้โหไอแดงตัวแพงนะ ร้อยหนึ่งอะเมื่อกี้ น้ำเงิน โอ้ไม่น่ารอดนะครับทุกคนนะ เนี่ยผมถึงแนะนำนะครับ คือได้แล้วต้องรีบหนีนะ ดูถ้าจะโดนดูด อ่ะ ถ้าเหลือถึงสองพันอ่ะ ผมผมจะพอละ ลดเบ็ดลงก่อน เพื่อการเล่นที่ยาวนานขึ้น <laughs> เนาะ ยังไง โอ้โห ไม่น่ารอดว่ะ โอ้โห scatter สามตัว โค ไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ย scatter scatter โอ้ย มันจะยื้อกูไว้ทำไม โอเค พอนะครับ นะ จบเลิก ก็ถ้าเล่นต่อก็คงหมดอะผมคิดว่านะ เพราะมันมันดูดคืนแล้วนะครับทุกคน นะพกทุนมาหกสิบเจ็ดบาท ได้ มาสองพันเนาะก็กำไรพันเก้ากว่าก็พอแล้วนะครับ นะผมแนะนำนะว่าถ้ามันโบ๊ะบ้าไปแล้วอ่ะเราก็ควรเลิกนะเออเรา ไม่ควรเสี่ยงเพิ่ม นะครับเอาที่เราชัวร์ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวฝากกลุ่มไว้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครนะที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแจ็คพ็อตไทม์นะครับผมจะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะ หรือว่าใครที่เข้ามาดูมาชมนะครับเกิดชอบใจถูกใจยังไงที่ผมปั้นทุนน้อยหรือชอบสไตล์การเล่นของผมแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไม่แน่อาจจะไปไอแดงไอน้ำเงินอีกรอบหนึ่งนะ เอส เอ Gaming อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ